สวัสดีครับ ผมหมูน้อยร้อยท่อ channel นะครับ วันนี้เราก็จะพาแฟนมาหัดขับรถครับ จะเป็นยังไง หลังจากที่ไม่ได้ขับมานานเอา เปิดไหมล่ะ โอเคครับ
สุดไหมวะเนี่ย
จัดสถานที่ก่อนครับ เอากระจกขึ้นได้ปะฝุ่นเอากระจกขึ้นก่อน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะคอยบอกอยู่ ห่างๆครับ เราก็อยู่ที่สนามนะครับ สนามฟุตบอลโรงเรียนนะครับ
ได้ละได้ละ
อย่าแตะเบรก ชึบ เบรก
เดี๋ยวเด้ใจเย็นๆเด้
นี่ อ่ะ ใส่เกียร์สองเลย เหยียบคลัตช์ยัง สุดยัง
เดี๋ยวนะ
สุดยัง
ทำไมเขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะสบาย
อ่ะ เอาปรับเบาะให้สบายสบายเลยครับ เอาลงอีกบ่ เลื่อนหนาอีกบ่ เหยียบสุดยังขาด
แล้ว
สุดแล้ว อ่ะ ไป ปล่อยคลัตช์ทีละนิดทีละนิดครับ
มันไม่ได้ขับนานแล้วเนี่ย
ไม่ได้ขับนานแล้วมันเป็นยังไง เกร็งเหรอ
เออมันเป็นเพราะ
ไม่ได้ขับนานครับ เกร็ง ต้องยังไม่ค่อยชินมือครับ ต้องหัดให้ชินมือครับ
อุ้ยทำไมมาฝั่งนี้ยังรู้สึกไม่ถนัดเลยวะ
โอเคครับ นี่ ไม่ถนัดบอก
เออ
เฮ้ยมันต้องหัดสองฝั่งอย่างนี้แหละไป <coughs> ที่จริงต้องขับเลนนี้นะ
ไหน
นี่แหละขับเลนนี้แหละ เพราะว่า รถมันต้องวิ่งแอบทางซ้ายน่ะ นี่ครับ เบาๆเบาๆเบาๆเกียร์หา เกียร์หา <laughs> โดนเกียร์ห้าครับ สอนไม่จำเอามา เอามือมาตีก่อน นี่
เห็นไหม
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
เห็นไหมเขาไม่ได้ขับนานแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ ใส่เกียร์สองก่อน เขาเคยบอกว่าแตะคันเร่งเบาๆใช่ไหม
ใช่
เออไปเบาๆเออไป <laughs> นี่ครับสอนไม่จำต้องตีมือครับ
เห็นไหม เขาบอก
ใส่เกียร์ผิดครับ
เขาบอกแล้วว่าให้พามาขับบ่อยๆไม่เชื่อ
<laughs> เวลาจะใส่เกียร์น่ะต้องเหยียบคลัตช์ลงไปก่อนครับ นี่ครับ
ยังไม่ใส่
เราก็อยู่ที่สนาม อะไรวะเนี่ย <laughs> สนามโรงเรียนนิคมสร้างตนเองสี่เซอร์กิต <laughs>
ยังไงนะต้องหมุนพวงมาลัยยังไงนะที่เธอบอกอ่ะ
ต้องกะ แล้วก็คืนก่อนเอาคืน นี่
ยังไม่ใส่เกียร์หรอกให้มันพ้นโค้งนี้ไปก่อนนะมันเป็นฟาสว่ะ
แตะเบาๆคันเร่งนะมันเกินรอบแล้วนะฟังเสียงรถด้วย
ว้าว
โอ้ <laughs> ขี่ตกหลุมก็ว้าวอีก
<laughs>
อย่าพลาด โอเค เบาๆ ใจเบาๆครับใจเย็นๆใจร่มๆครับไม่ต้องเกรง เลี้ยว เลี้ยว โอเค ต้องพามาขับบ่อยๆครับเดี๋ยวจะลืมวิชาซะก่อน
ลืมแล้วเนี่ย
<laughs>
เกือบแล้วเนี่ยเกือบคืนอาจารย์หมดเลย
เกือบคืนอาจารย์หมดแล้วครับบอก นี่โอเคนี่ คืนเลยจังหวะนี้แหละนี่เห็นไหมมันจะตรงทางที่เรามาพอดี โอเคครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับ
โอ้ยเนาะคือเป็นวัฒนธรรมแท้เนาะ
แล้วจริงๆมันต้อง ที่จริงมันต้องวนทางนี้แหละถูกต้องแล้ว คืน
เขามองไม่ค่อยเห็นหลุมฝั่งนี้เลยว่ะ เขาต้องคอมมันให้ได้ไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ
ไหนตรงไหนนี่ไง
นี่ฮ่าไม่ได้กินฉันหรอกเธอ
<laughs> นี่ครับ โอเค ไปเบาๆก่อน เอาให้มันคุ้นเอาให้มันคุ้นกับเกียร์3ก่อนค่อยใส่เกียร์4ขี่รถไม่ค่อยจะนิ่มเลยครับตกแต่หลุมเลย
โอ้ยก็ดูสนามหน่อยสิคะคุณขา
<laughs>
มีแต่หลุม
สนามอุกกาบาตครับ ทดสอบ ประสิทธิภาพว่าจะขับรถนิ่มแค่ไหน6 ล้อนะครับถ้า หัดรถ รถเก๋งหรือว่ารถกระบะมันจะธรรมดาเกินไปครับ เราต้อง
ถ้าเขาเป็น
แปลกกว่าคนอื่นครับ
ถ้าเป็นหกล้อก็จะเป็นกระบะใช่ไหม
อะไรนะ
ถ้าขับหกล้อเป็นกระบะก็ขับเป็น
ใช่
เออก็เอาไม่หกล้อก่อนนี่แหละ
<laughs>
ยาก ยากแค่ไหนกันเชียว
ยาก ยากจังหวะมันไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องไปทีละขั้นตอนใจเย็นๆเวลาโค้งผ่อนคันเร่งนิดนึง
อ้าว
ไป
ก็อยากเป็นฟาสเนาะ
<laughs> มันดิฟไม่ได้ <laughs> หกล้อมันดิฟไม่ได้
เอาที่ดูในคลิปตอนที่เขาไปทัวร์อะไรนั่น อะไรรถพ่วงยังดิฟได้
อ๋อเขา burn ยาง
จะทำ
อยาก burn ยางกับเขาอีก
ไม่เอาเดี๋ยวเสียหลายหมื่น
<laughs> นี่ครับสนามซ้อมของเรา หลังจากเสร็จงานก็นี่แหละครับมา หัดขับรถให้ครับ เพื่อบางทีผมติดธุระหรือว่า รถเตลิดคนนะครับรถเตลิดคนบางทีไปเกี่ยวข้าว ผมอาจจะได้ขับรถเกี่ยวอะไรอย่างนี้ก็ นี่ครับหาตัวแทนขับรถให้ครับ
เขาก็ต้องขับรถขนข้าวดิ
ฝึกไปเรื่อยๆครับอาจจะได้ขับรถขนข้าวครับ เอาคืนโอเค เกียร์สามมันก็ไวแล้วนะ มันคลุกคลุกขละขละครับ ทางหลุมอุกกาบาต
เมื่อกี้ใส่โดนเกียร์ห้าแล้วมันเป็นยังไง
ใส่โดนเกียร์ <laughs> แล้วมันก็ไวสิ รถมันจะดับไง มันรถมันวิ่งช้าแล้วทีนี้ไปใส่โดนเกียร์สูงมันก็จะดับ นี่ครับ เสานะครับเสานะครับอย่าไปชนเสานะ
โอ้ยห่างกันตั้ง
<laughs> มี เก่งแล้วนะทีนี้ หลุมหลุม
ค
คอม
ล่อมแล้ว
โอเค เดี๋ยวก็คงเก่งครับ อนาคตอาจจะได้ขับแทนผมก็ได้
ต้องลงต้องเรียนกันละ รับจ้างขับหกล้อขนดินดีกว่า มือไม่พันกันแล้วนะคะมือไม่พันกันแล้ว
มือไม่พันกัน นี่ครับต้องหมุนพวงมาลัย เวลาหมุนนะครับหมุนห้ามมือพันกันนะครับ เดี๋ยวจะจับพวงมาลัยไม่ทันนะครับ นี่โอเค นี่คือ วิธีหมุนพวงมาลัยที่ถูกต้องนะครับถ้าหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องปล่อยมืออีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมือมันจะพันกันนะครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ
<laughs> โอ้เลยตลกไปเลยครับเลยสนุกไปเลย อย่าไปซีเรียสครับหัดขับรถ
เนาะ แต่ก็ยังขับไม่เป็นเนาะขับเป็นต้องมีคนส่ง
หน้าตาเคร่งเครียดครับ
ไม่ได้ขับตั้งกี่อาทิตย์แล้วเนี่ย
นานแล้ว หลุมนะค่อมหลุมมั่ง เวลาเจอหลุมอย่าเหยียบใส่สิครับ
หลุมข้างหน้าอะไรโดนหลุมข้าง
เอาลองถอยดูสิเอาจอดเหยียบคลัตช์ แล้วก็แตะเบรกนิดๆอ่ะค่อยๆโอเค
แต่เบรกนิดนี้แล้วก็ จึ๊กลงไปเลยครับ
นี่ ถอนเกียร์
โอ้เกียร์
โอเคโดนเกียร์ถอยแล้ว มองกระจกนะครับมองกระจกทั้งสองข้าง เห็นไหมฝั่งนั้น
เห็น
เห็นฝั่งนี้ไหม
พอเอาลงได้ไหม
ได้ นี่ครับกระจกมันมืดนะครับรถผมตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแล้ว5 โมงเย็นนะครับดูฝั่งนี้ด้วย โอเคถอยให้มันตรงทางเดิม
ตรงนะจ๊ะตรงนะจ๊ะหนูตรงนะจ๊ะ เฮ้ยทำไมมันเอียงจ่อ
เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์โอเค เบรกเหยียบคลัตช์ให้สุด เหยียบสุดยัง
สุดแล้วจ้า
อ่ะถอนเกียร์ นี่ครับ ไปเราเดินหน้าต่อ
จอมันไม่ค่อยสนิทแล้วเธอ
ปาด นั่นสนิทอยู่มันเป็นกับฟิล์ม
ใช่ไหม
ไปเกียร์สอง เกียร์สองไหมหรือว่าเกียร์หนึ่ง
ก็ปล่อยอะก็ปล่อยเบรก
เบรก เบรกก่อนดิ
เดี๋ยวสิก็ให้มันตรงก่อนดิ
นี่มีการเถียงอีกครับเถียงครูนะครับ สิทธิ์ลืนครู
<laughs> เอาเกียร์อะไรอ่ะ
เขาบอกห้ามด่าครูนะครับ
อ๋อขอโทษ
ห้ามรู้ดีกว่าครูนะครับเดี๋ยวไม่สอนนะครับ
เอาเกียร์อะไรคะ
เกียร์สองครับ อ่ะใส่ให้ถูก โอเคนี่ถูกแล้วครับค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วก็แตะคันเร่งนิดๆครับ โอเค
อ๋อ
หลุมนะครับ หลบด้วยครับ สนาม circuit ของเรา โมเมนต์มีแต่รถเฮาว่ามาแลนนี่เป็นห้อยนี่
ไม่หรอกมันมีรถคนอื่นด้วยนะ
<laughs> นะ
เออ แต่ก่อนมันยังไม่ขรุขระเท่านี้เลยดูตรงนี้มาตอนที่มาขับตอนนั้นน่ะ
นี่เราวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวมันก็เรียบหมดแล้ว อ่ะเกียร์สาม โอเค ถูกต้องครับ ขาเอาขาที่เหยียบคลัตช์ขึ้นอีก เลี้ยวเลี้ยว อย่าตกหลุมนะครับอย่าพาผมตกหลุมนะกล้องสั่นเลย มาเฮา <laughs> เฮาขึ้นเอาเฮาขึ้นสิ
ไม่ได้
<laughs> เอาเฮามันขึ้นวะเนี่ยมันไล่มาแล้วเนี่ย มาครับมาตามมา อย่าไปเหยียบใส่มัน
มันใช่มัน มันไม่เคยเห็นคน
มีการเบิ้ลใส่หมาอีกครับโอ้คนเรา
บีมันจะมาตัดหน้าไหมเนี่ย
มันไม่ให้เหยียบหรอกนะสามชาใส่มันเลย
มีทำไมสามชาติมันมีไอ้นี่วะ มีสอนกดแต่สามชาติหน่อยดิ
มันต้องกดข้างๆมันถึงจะดัง
โอ้ยกูเหยียบเลยหมาฮานี่ ทำไมมันมาเห่าวะ
มันไม่เคยเห็นไงไม่ต้องไปเหยียบนี้มันหรอกอย่าไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปซีเรียส
ไม่ได้เหยียบหนีนะเนี่ย
ไปเรื่อยๆ
โอ้ยอยู่ในรถคันบักใหญ่นึกว่าเขาจะกลัวหมานี่ เธอทำไมแต่เธอมันไม่ดังล่ะ
ดังถ้ากดข้างๆ ให้ลงไหม
ลงก็ลงไปสิ
ห้ามเถียงครูเขาบอกว่าห้ามเถียงครู
ยังไม่ได้เถียงเลยลืมเฉย
นี่แหละสิทธิ์ลืนคู่
แต่มันจะขับแล้วนะเนี่ย
ค่ำแล้วแหละ
มันเป็นเพราะฟิล์มเราใช่ไหม
ใช่ ฟิล์มรถผมออกจะมืดหน่อยนะครับ5 โมงนี้ก็ในรถนี่มองไม่เห็นอะไรแล้วครับ
คลิปนี้จะมีคนดูเหยียบ300,000อีกไหมเนี่ยคลิปนั้น ขับแค่ไม่กี่นาทีเองคนดู300,000 ขอบคุณนะคะทุกคน
คลิปนี้ก็จะชนเสาโกไง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณที่ดู
ไร้สาระ
300,000เลยนะ
<laughs>
นี่อย่างดีใจอ่ะ ยอดวิวขึ้นทุกวันเลย
นี่ครับมีการเข้าไปเช็คยอดวิวตัวเองอีกครับคลิปตัวเองครับ
แน่จริง แน่จริงเอาให้ถึงล้านวิวดี
<laughs> เอาหมุนพวงมาลัยให้ถูกต้องอ่ะ โอเค คือนี่ ให้ลงไหม
ลงก็ลงไปสิ
ให้ลงไปถ่ายไหม
ลงปะล่ะ ลงกะโลก เราไปจอดตรงทางออกตรงนู้นเนาะ
เดี๋ยวจะไปจอดตรงทางออกตรงนู้นนะครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์หน่อยว่าสนุกหรือเปล่า
แล้วเรา
ไม่ได้ขับนานครับแต่มีเวลามาขับแค่แป๊บเดียวครับเพราะว่านี่ก็ ค่ำแล้วครับเลิกงาน ค่ำนิดนึงครับ เสาเสาเสา
โอ้ยนี่หางเสาตั้งเยอะเลยอ่ะ
<laughs>
ต้องไปหาเอาดินมาถมหลุมสองหลุมตะบุญนี้ละ
อ่ะซื้อดิ อ่ะจ่ายค่าน้ำมันมาเดี๋ยวจ่ายค่าดินให้ เดี๋ยวเอามาถมหลุมครับทำสนามของเรา
ทำไมเธอไม่มีจิตใจที่
อ่ะ
พอละ
ปล่อยคันเร่งแล้วก็เหยียบคลัตช์แล้วก็แตะเบรกนิดๆครับ
แต่ คุณครูบอกว่าให้แตะนิดๆแตะนิดๆปุ๊บเราก็จึ๊บลงไป
โอ้ย <laughs> ถอนเกียร์ <laughs> นี่คือการเบรกกระทันหันนะครับเวลาฉุกเฉินต้องอย่างนี้เลยครับ โอเคครับ
เย้อยู่แล้วเขาทำเบรกมืออยู่
อะไร
ตอนนั้นเบรกมือมันไม่อยู่ไงตอนนี้อยู่แล้ว
ก็ดึงนิดไง อ่ะจบคลิปด้วยอ่ะ จบคลิปด้วย
ค่ะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับ